ไหน
อ้าวไอ ทำไมมาตอนนี้อ่ะ มีอะไรหรือเปล่า
คือ ไอทำสร้อยข้อมือที่พ่อให้หายอะ ไอคิดว่ามันน่าจะตกอยู่ที่นี่ ไอจำได้ว่าเมื่อคืนตอนที่ไอแวะมาที่ร้านมันยังอยู่ที่ข้อมือไออยู่เลยอะ คือช่วยไอหายหน่อยได้ไหม มันสำคัญกับไอมากจริงๆ
อยากลองทำไหม ทำมือแบบนี้ ใช่ แล้วก็
ใส่เยอะไหม
เท ครึ่งแก้วก็ได้ ถูกต้อง แบบนั้นแหละ เสร็จแล้วก็โทษนะ นี่ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ ถ้าตกตอนที่เราทำค็อกเทลกันอะ ก็น่าจะอยู่แถวนี้นะ
ขอโทษ เจ็บไหม ไอเป่าให้นะ
ทำอะไรเป็นเด็กไปได้ แต่ก็ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรละ เฮ้ยไอ นี่ปะ
Yes ใช่ ขอบคุณนะ นึกว่าจะหายซะแล้ว ใส่ให้ไอหน่อยสิ
ได้สิ
ไหน
อ้าว แล้วโจ
เดี๋ยวนะออกไปซื้อของก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีตอนร้านเปิดเลย
นี่ไอรินค่ะ เป็น
ชื่อไอรินค่ะ พอดีเมื่อคืนเพิ่งกลับมาจาก LA ก็เลยแวะมาที่บาร์นี้ค่ะ เลยเจอกับไนท์เข้า คือไอรินอยู่ LA มา10 ปี ไม่มีเพื่อนคนไทยเลยค่ะ ไนท์คือเพื่อนคนไทยคนเดียวของไอรินตอนนี้ค่ะ ยังไงไอรินขอมาที่ร้านบ่อยๆนะคะ
ได้เลยจ้ะ แต่เมื่อกี้นาได้ยินบอกว่าเพิ่งกลับมาจาก LA ใช่ไหม นี่พอดีอ่ะน้าอยากมีผัวฝอพอดีเลย นี่เอาหล่อๆ เอาล้ำๆให้น้าเลยนะ แนะนำให้หน่อย
ได้ค่ะ
ความรักคืออะไรให้ได้มีคนใฝ่หามากมายจนใครบางคนเลือกจะยอมทิ้งทุกสิ่ง เพื่อให้ได้มันมาทั้งที่ความรักทำให้ใครต้องทรมานทำร้ายใจจนแทบจะเป็นจะตายแต่แล้วก็ยังต้องการที่จะครอบครองมันเอาไว้ต่อให้โดนน้ำแหลมคมทิ่มแทงก็แกล้งแสดงว่าไม่เป็นไรหลอกตัวเองซ้ำๆ